ก็ได้มาแล้วนะครับ นี้น่าจะอยู่ในช่วงที่ กำลังจะผัดขนนะครับ เมื่อกี้จิก โอ้โหขนกระจายเลย นะครับ ก็ วันนี้ขึ้นมาบนสวนเลยนะครับ ดู ผมก็ไม่ได้มานานแล้วตรงเนี้ย อันนี้เป็นสวนของเพื่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมาช่วยปลูกทุเรียนกันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วไม่ได้ขึ้นมานานนี่ต้นใหญ่แล้วดูเมื่อก่อนมาช่วยกันขุดนะครับ โอ้โห แล้วนกเยอะนะครับ แล้วนี่ตรงนี้ก็ ได้ยินเสียงนะครับก็เลยเดินมานะ หน้าตาก็คือหล่อเลยอะตัวเนี้ย ก็มันอยู่แถวนี้ได้ยินเสียงแล้วแต่ว่าก็ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ นะครับ โอเคแล้วก็ได้ยินเสียงตัวเมียนะครับ ไปเดี๋ยวปล่อยมันไป เดี๋ยวไปร้อง ร้องหรือเปล่า ไม่ร้อง โอเค เดี๋ยวลองเดินลงไปดูแถวข้างล่างนะครับก็ตรงนั้นแหละที่เจ้าตัวเล็กหลุดนะครับ นกต่อของผมตัวเล็กหลุดด้านล่างนะครับไม่ได้มานานแล้ว ก็เดี๋ยวลองเดินไปดูนะครับ <coughs> ก็หลังจากที่ผม ขึ้นไปต่อนกบนสวนนะครับ <coughs> บนสวนเพื่อนเนี่ยนะครับ ก็ถัดจากแต้มที่ได้ไปนะครับผมก็ลงไปเช็คประมาณ2คู่นะครับ แล้วทีนี้มันมาแต่มันไม่ลงนะครับคือมันไม่สนใจเลย นะครับนกผมก็ร้องมันก็เลยได้แต่เสียงนกต่อนะครับผมก็เลย ไม่ได้ถ่ายให้ดู นะครับ ก็เดินเช็คนกอยู่ว่าตรงไหนมันมีบ้างนะครับมันก็มีแต่ว่ามันไม่ลงแล้ว นะครับก็ได้ดูแต่คู่ด้านบนนะครับคู่แรกก็คู่แรกมันก็ ใช้เวลาไปไม่นานนะครับ ก็พอดีว่า แป๊บเดียวเพราะว่าผมได้ยินเสียงแล้วผมก็เลยเอาไปแขวน นะครับ แต่ที่ผมมาถ่ายคลิปต่อให้ดูที่บ้านเนี่ย ก็พอดีว่า เนี่ย จากที่ผมลงคลิปไปนะครับลูกนก ลูกเสือนะลูกเสือลูกใบสองตัวนี้เนี่ย ก็ เมื่อวานนะครับเมื่อวานผมเนี่ยลองเอานกแยกดู นะครับเนี่ยเอาตัวเนี้ยแยกไปไว้หลังบ้าน นะครับ แล้วเมื่อวานเนี่ย พอแยกไปเสร็จนะครับผมก็ เอานกอาบน้ำก็ได้ยินเสียง นะครับได้ยินเสียงตอนแรกก็ไม่แน่ใจนะ พอหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยไปแอบถ่าย นะครับมันก็ร้องมานะครับก็จับใจความได้ว่าเป็นเพลง นะครับเป็นเพลงของถิ่นนั้นแหละถิ่นปราบเซียนนะครับถิ่นเจ้าตัวเล็กนั่นแหละ นะครับ อันนี้เป็นถิ่นของเจ้าตัวเล็กนะครับเป็นเจ้าตัวเล็กถิ่นนกตองผม นะครับก็จับใจความได้เป็นเพลง 2-3 เพลงนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ยังไม่เป็นเพลงเท่าไหร่นะครับแต่ดูทรงแล้วน่าจะเพลงเยอะอยู่ ตัวนี้นะครับแต่ว่าร้องเพลงถิ่นมันออกมาแล้ว นะครับก็เดี๋ยวไปฟังกันในคลิปนะครับเพราะว่าผมก็ถ่ายได้แป๊บเดียว นะครับมันร้องมา3เพลงนะ ไปเดี๋ยวไปฟังในคลิปดูนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันในคลิป นะครับ มันก็ นั่นแหละคือมันร้องอ่ะบางทีมันก็ร้องต่อเนื่องประมาณ 2-3 เพลงบางทีมันก็หยุดไปแล้วก็ดังแก๊ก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 นะครับ ผมก็ไปถ่ายติดแป๊บเดียวนะก็ไม่อยากจะตั้งกล้องเพราะว่า ไม่รู้มันจะร้องตอนไหน นะครับพอดี ถ่ายแล้วทีนี้มันสะท้อนแสง นะครับก็เลยถ่ายอยู่ที่มุมห้องแอบถ่ายนะครับก็ได้ยินเสียงประมาณนั้นแหละ นะครับก็เนี่ยเห็นไหมอันนี้ ผมหลังจากที่ผมลองย้อนไปดูนะครับ ผมเพิ่งต่อมันมาได้4 วันแล้วเมื่อวานเนี่ยมันก็ร้องแล้วแต่ผมไม่ได้ถ่าย นะครับผมเพิ่งมาถ่ายวันนี้ นะ แล้วทีนี้เนี่ย เมื่อวานก็คือวันที่3ในการชำเห็นไหม แป๊บเดียวนกอ่ะ นะครับอันนี้จะเป็น ลูกใบ้ลูกเสือแล้วนะครับคือมันมีเพลงที่จับใจความได้แล้วแต่ตัวเนี้ย คือผมไม่ได้ถ่ายนะครับเมื่อวานเนี่ยมันก็ร้อง นะครับแต่มันร้องกุ๊กกุ๊กควิกควิกอยู่นะครับคือมันไม่เป็นเพลงอ่ะ แล้ววันนี้ผมก็เลยลองมาแขวนไว้ตรงนี้นะครับจากที่เอาตัวนี้ไปแขวนไว้ด้านหลังเนี่ย ตัวนี้ก็ร้องเลยแต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ามันยังร้องไม่เป็นเพลง นะครับก็ยังใบ้อยู่ยังเป็นใบ้อยู่ นะก็เหมือนประมาณว่าลูกนกเพิ่งจะหัด นะครับเพราะว่าเสียงนกต่อของผมเนี่ยที่ผมแขวนอยู่ด้านในเนี่ย เนี่ย คือมันร้องไอ้ตัวนี้ก็จะร้องรับเลยนะครับประมาณนั้นเหมือนมันยังฝึกอยู่อะนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็นี่แหละตัวนี้ก็ได้มา2 วันในการชำก็มีเสียงแล้ว นะครับมีเสียงเมื่อวาน มีเสียงวันนี้ก็เรามาแขวนนะครับตัวนี้ก็ร้องตั้งแต่เมื่อวาน นะครับวันนี้ก็เลยลองมาแอบถ่ายคลิป นะก็เป็นไปอย่างที่เห็นนะ บอกแล้วง่ายแต่ว่าการชำนกเนี่ยนะครับ คือนกดอกแตงมันก็ไม่ใช่ว่าจะร้องทุกตัวนะครับเพราะว่า มันเป็นถิ่นเหมือนกันนะ สำหรับผมนะครับผมที่บ้านแถวบ้านผมเนี่ยมันก็มีไม่กี่ถิ่นนะครับมีไม่กี่ที่ที่ผมไปต่ออยู่เนี่ย นะครับแล้วทุกที่ที่ผมไปต่อเนี่ยก็คือมันเอามาชำแล้วร้องในกรง นะครับนั่นเห็นไหม คือเอามาชำแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์ในการร้องในกรงมากกว่าที่เราไปต่อนกแบบโนเนม นะครับคือนกต่อนก แบบ ไม่ค่อยเป็นที่อ่ะนะครับ แต่บางพื้นที่เนี่ยบางถิ่นเนี่ยอย่างเช่นถิ่นปราบเซียนเนี่ยถิ่นเนี้ย นะครับ แล้วก็ถิ่นแถวบนสวนนะครับถิ่นเขาเคี่ยม บนสวนแถวบ้าน นะครับแล้วก็ถิ่นหลังบ้านผมเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ในการที่ไปต่อนกแล้วเราเอามาเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องคัดนะครับก็คือเอาตัวไหนมามันก็ มีเปอร์เซ็นต์ในการร้องอ่ะ เหมือนประมาณว่าเอามา10 ตัวก็ร้องไป8แล้วนะครับในถิ่นนั้น ประมาณนั้นเลยนะครับแต่บางพื้นที่เนี่ยคือต่อให้มีนกเยอะแต่เรามาชำในกรงมันก็ไม่ร้องนะครับ มันเป็นบางที่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไปต่อแบบสุ่มๆนะครับ แล้วที่ ผมไปต่อแล้วมาชำในกรงเนี่ยมันก็เป็นถิ่นที่ผมเลือกนะครับบางทีก็ไปเจออยู่แถวริมถนนที่ผมเคยถ่ายดู นะเอามาชำก็ไม่ร้องบ้างร้องบ้างอยู่นะครับมันเป็นบางที่เหมือนกัน นะครับแต่ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย แต่ละถิ่นที่เราไปต่อมาไม่ว่าจะเป็น ที่พี่ๆไปต่อไม่ว่าจะเป็นถิ่นไหนอะแถวบ้านพี่ๆอะนะครับ คือพยายามลองเอามาชำดูนะครับพอมันถ้าเราได้นกที่มันร้องมาเนี่ยนะครับประมาณไม่เกิน7 วันอะ ตัวอื่นที่เราจะไปต่อในถิ่นนั้นอะนะครับเดี๋ยวมันก็ร้องนะ คือถ้าถิ่นไหนมันร้องมันก็ร้องอะมันเป็นบางที่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า เอามาชำแล้วมันจะร้องทุกตัวนะ ก็จะประมาณนั้นแหละนั่นแหละไม่ว่าที่ไปเลือกมันก็นั่นแหละ แล้วแต่พื้นที่ นะครับแต่เนี่ยเห็นไหม นี่ขนาดลูกนกนะเนี่ย มาลูกเสือนะครับผมก็เลยลองแยกดูว่าเห็นเหมือนมันจะดังแกะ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 นะครับ พอแยกดูเมื่อวานก็เรียบร้อยได้ยินเสียงเลย นะ แต่ว่าหน้าผากไปหมดแล้ว นกมันบินเอาหน้าชนกรงนะครับนกลูกนก ก็จะประมาณนี้เลยนะครับการชำก็บอกแล้วมันไม่ได้ยากนะครับ คือคุณได้นก มาปุ๊บ ขั้นแรกก็ต้องทำให้กินกล้วยก่อน นะไม่จำเป็นต้องทำให้กินอาหารนะครับ คือถ้าคุณเน้นที่จะเอามาชำแล้วทำเหมือนผมเนี่ย นะครับเหมือน7วัน7วันเอามาชำแค่7วันแล้วก็ปล่อยเนี่ยไม่จำเป็น7วันนั้นไม่จำเป็นต้องชำอาหารนะครับ คือมันเปลืองนะขั้นแรกเราก็ทำให้มันกินกล้วยก่อน นะครับ พอหลังจากเราชำไป7วันแล้วมันร้องก่อน7วันเนี่ยเราถึงจะมาฝึกอาหารก็คือมันร้องก่อนนะครับถึงค่อยมาฝึก นะเพราะว่าเราจะได้เลี้ยงต่อไปนะครับต่อไปเผื่อ ขัดสวนกล้วยมันก็จะมีอาหารอยู่อะไรประมาณนั้น นะครับ แล้วก็การชำก็บอกไปแล้วนะครับพอหลังจากทำที่ให้มันกินกล้วยแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็เลี้ยงแขวนมันไว้ที่เดิมก่อนนะครับ นะ เนี่ยผมแขวนเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยผมแขวนคู่กับ นกที่บ้านผมอะนกต่อ ส่วนเจ้าตัวเล็กตัวเนี้ยเนี่ยผมก็แขวนตรงเนี้ยเนี่ย แล้ว คือมันดังแก๊ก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  นะครับผมก็เลยลองแยกดู นะเพราะว่าผมคิดว่ารุ่นนี้มันน่าจะร้องได้แล้วเนี่ย มันน่าจะมีเสียงแล้วแหละน่าจะจับใจความได้แหละ นะครับก็เลยลองแยกดูนะครับ สรุปก็เป็นไปตามคลิปนั่นแหละ นะครับส่วนตัวนี้ก็เนี่ยเอามาแขวนทิ้งไว้ตรงนี้ มันก็ดังแบบ กิ๊ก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 นะประมาณนั้น นะครับคือไม่เป็นเพลงอ่ะไม่เป็นคำ นะครับ เนี่ย เหมือนจะร้องอีก เนี่ยถ้าตัวแบบนี้นะ ช้ำไม่นานนะครับถ้าเกิดว่าเนี่ยยืนนั่งหรือว่าทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย นะครับเหมือนพอนกมันตกใจแล้วมันก็ร้องออกมานะครับเนี่ย เดี๋ยวพอชำไปเรื่อยๆนะไม่เกิน5 เดือน จริงตัวแบบเนี้ย ไม่เกิน5 เดือนก็เรียบร้อยนะไม่ว่าคุณจะเอานกลูกเสือหรือนกแก่ป่ามานะครับแต่ว่าเป็นบางตัวนะ เหมือนนกต่อที่ผมเอาไปวันนี้ ตัวนั้นเนี่ยถ้ารวมกับเนี่ยไอ้2ตัวเนี้ยทาโร่กับเนี่ย อีกตัวนึงเนี่ย นะครับ ก็คือผมเอามาก่อนนะผมชำมันเป็น เกือบ2 ปีแล้วปีกว่าแล้ว นะครับ ไอปีที่ผ่านมา ปีที่แล้วไม่ร้องนะที่ผมพาไปต่อบ้างร้องบ้างไม่ร้องบ้างเนี่ยพอมาปีนี้เริ่มขึ้น นะครับ ตอนนั้นอยู่นาน นานกว่าเพื่อนนะเป็นนกที่ เอาหน้าชนกรง นะครับ บินเอาหน้าชนกรง นะอยู่มาเป็นปีกว่าแล้วยังไม่คุ้น แต่นกที่เพิ่งเอามาคุ้นกว่าอีก สองตัวนั้นนะ ทาโร่กับอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งต่อได้นะครับ คุ้นกว่าตัวที่ผมพาไปต่ออีก นะ เพราะมันแล้วแต่บางตัวนะครับความคุ้นอะนะถ้านกมันจะคุ้นมันก็คุ้นนะครับตัวไหนจะร้องก็ร้อง ก็จะประมาณนั้น นะครับก็ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อน นะครับสวัสดีครับ